ก็ขอกราบสวัสดีชาวไทยที่หายใจได้ทุกคนนะครับผม วันนี้ผมจะมาแจกบัตรการีน่าจำนวน ยี่สิบ บาท หนึ่งใบนะครับผม หลายคนอาจจะพูดว่า เอ้ยทำไมได้น้อยจังทำไมได้น้อยจัง ก็เพราะว่าผู้ติดตามผมมีแค่ สิบสอง คนเองอะ มันก็เลยมีน้อยนะครับผม กฎกติกาในการรับบัตรการีน่าดีกว่าครับ อันดับแรก กดไลค์ก่อนครับ กดไลค์ อันดับที่สอง กดติดตามครับ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะครับผม เพราะว่าหนึ่งคลิปของผมนี่ตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปนะครับ ผมจะแจกบัตรการีน่าจำนวนหนึ่งบัตรทุกๆคลิปนะครับ ขอย้ำนะครับ ทุกๆคลิป จะมีบัตรการีน่าอยู่นะครับผม ตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปนะสำหรับการที่จะได้รับก็คือ อันดับแรก ดูวิดีโอนี้ให้จบก่อนนะครับ ดูวิดีโอนี้ให้จบก่อน แล้วก็ไปพิมพ์คอมเมนต์ ยู ไอ ดี Free Fire ของตัวเองอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผม ได้แค่หนึ่งคอมเมนต์นะครับ ย้ำคอมเมนต์แรกเท่านั้นครับผม ได้ ตอนนี้ทุกคนก็ที่มาดูอยู่ก็ไปคอมเมนต์นะครับผม ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ ใครมาทีหลังก็อดได้นะครับผม ก็ผมก็จะมาบอกทุกคนเพียงแค่นี้นะครับผม คลิปนี้บัตรการีน่าอยู่นะครับ ไปคอมเมนต์เอาได้เลย